ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mysterious Channel ช่องแห่งความลึกลับ วันนี้ผมเองจะพาคุณผู้ชมไปเปลี่ยนบรรยากาศจากการสปอยหรือแม้แต่การจับประเด็นเด่นของภาพยนตร์แต่ละเรื่อง มาเป็นการพาไปทำความรู้จักกับ 10 สถานที่จริงสุดเฮี้ยนที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินของอเมริกาครับ ซึ่งในบางสถานที่ก็โด่งดังถึงขั้นถูกจับไปสร้างเป็นภาพยนตร์หรือแม้แต่ซีรีส์เพื่อถ่ายทอดรายละเอียดของความหลอนสั่นประสาทผ่านหูผ่านตาพวกเราทุกคนไปบ้างไม่มากก็น้อย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอันมีค่าของคุณผู้ชม เราไปเริ่มกันด้วย เซนต์ออกัสตินไลท์เฮาส์หรือประภาคารเซนต์ออกัสตินแห่งฟลอริดา ประภาคารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปีคศ 1874 อยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเล 50 เมตร ตัวประภาคารถูกทาไว้ด้วยสีขาวสลับดำเป็นลายทางครับ ภายในประกอบไปด้วยบันได 219 ขั้นจากพื้นสู่ยอด ในอดีตเมื่อ 200 ปีก่อนมันถูกใช้เป็นแสงสว่างในยามราตรีให้กับกัปตันรวมถึงกะลาสีที่ต้องออกเดินเรือผ่านหน้าน้ำบริเวณนั้น จนเมื่อมาถึงในยุคของการล่าโจรสลัด ประภาคารแห่งนี้ก็ถือเป็นที่มั่นสำคัญในการลอบโจมตีกองเรือโจรสลัด ที่เขาปล้นสะดมชาวบ้าน รวมถึงเรือสินค้าที่แล่นผ่านพื้นที่โดยรอบครับ หลังจากที่ถูกจับกุมตัวได้บรรดาโจรสลัดเหล่านั้นก็จะถูกพิพากษาด้วยการประหารชีวิต และนำร่างไปฝังไว้บริเวณพื้นที่ด้านหลังของตัวประภาคารทำให้ไม่นานหลังจากนั้น ชาวบ้านรวมถึงกะลาสีที่ต้องออกเดินเรือในเวลากลางคืน มักได้ยินเสียงร้องโหยหวนของดวงวิญญาณโจรสลัดที่เสียชีวิต หรือบางครั้งถึงขั้นมองเห็นวิญญาณเหล่านั้น พยายามที่จะปีนไต่ขึ้นไปบนยอดสูงสุดของตัวประภาคาร ก่อนที่ร่างเหล่านั้นจะค่อยๆเลือนหายไปในที่สุด กับอีกหนึ่งเหตุการณ์ของหญิงสาวนิรนามรายหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต ชาวบ้านเล่าว่ามักจะพบเห็นดวงวิญญาณของเธอยืนอยู่บนระเบียงของประภาคาร และมองออกไปยังท้องทะเลเพื่อหาร่างของเธอเองที่จมหายลงไปครับ สุดท้ายกับดวงวิญญาณของช่างทาสีซึ่งเสียชีวิตลงในขณะปฏิบัติงาน ที่ว่ากันว่าเขายังคงทำงานอยู่อย่างต่อเนื่อง ภายในห้องใต้ดินของประภาคารแห่งนี้ครับ Moundsville Penitentiary West Virginia หรือเรือนจำผีสิงแห่งรัฐเวอร์จิเนีย ขึ้นชื่อว่าเรือนจำหรือคุกแล้วเนี่ยก็คงจะปฏิเสธกันไม่ได้นะครับกับเรื่องราวสยองขวัญที่เคยเกิดขึ้นทั้งในขณะที่เหล่านักโทษเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ และกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว Moundsville เองก็เช่นกันครับ เรือนจำแห่งนี้ถูกเปิดใช้งานขึ้นในปีคศ 1876 เพื่อรองรับนักโทษจำนวน 480 คน เพียงแต่ในยุคนั้นเนี่ยมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นจำนวนมากทำให้มีนักโทษและเหล่าอาชญากรถูกส่งตัวเข้ามาคุมขังมากถึง 2,400 คนครับ นอกจากนั้นแล้วสถานที่ตั้งเดิมของเรือนจำเคยเป็นสุสานเก่าของชนเผ่าอินเดียแดงทำให้มีนักโทษหลายรายพบเห็นดวงวิญญาณของชาวอินเดียแดงโผล่ขึ้นมาหลอกหลอนพวกเขาอยู่หลายต่อหลายครั้ง และโดยสภาพความเป็นอยู่ที่ยากลำบากจากผู้คนจำนวนมากที่ต้องเข้ามาอยู่รวมกันอย่างแออัดทำให้เกิดโรคระบาดการฆ่าตัวตายรวมถึงการทะเลาะวิวาทจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการทรมานนักโทษจากฝีมือของเจ้าหน้าที่เรือนจำเองและที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเหล่านักโทษที่ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตอยู่ภายในเรือนจำแห่งนี้มันเลยทำให้ Moundsville เนี่ยกลายสภาพเป็นเหมือนกับคุกที่ถูกสร้างไว้เพื่อกักขังดวงวิญญาณเอาไว้โดยเฉพาะเลยครับ และด้วยเหตุนี้เองเมื่อเรือนจำแห่งนี้ถูกปิดตัวลงผู้คนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงจึงมักจะพบเข้ากับพลังงานลึกลับเหนือธรรมชาติอาทิเช่นประตูห้องขังที่เปิดปิดเองทั้งที่ถูกล็อกกุญแจเอาไว้หรือเสียงร้องขอความช่วยเหลือของดวงวิญญาณนักโทษที่ถูกทรมานจนตายและเสียงหัวเราะประหลาดที่แว่วออกมาจากด้านในของเรือนจำหลายต่อหลายครั้งบรรดานักล่าท้าผีที่เคยเข้าไปสำรวจในเรือนจำเล่าเอาไว้ครับว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบเข้าไปในสถานที่แห่งนี้คุณจะรู้สึกกดดันและอึดอัดอย่างรุนแรงคุณจะเริ่มมีอาการเวียนหัวจนต้องอาเจียนออกมาและความรู้สึกเหล่านี้จะติดตามตัวของคุณเองไปอีกหลายต่อหลายวันครับ Myrtle Plantation LA บ้านไร่ผีสิงแห่งลอสแองเจลิสสำหรับบ้านหลังนี้ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในบ้านผีสิงที่มีความเฮี้ยนที่สุดของอเมริกาครับโดยที่ตัวบ้านสร้างเสร็จในช่วงปีค.ศ. 1796 และสร้างขึ้นทับสุสานเก่าของชาวอินเดียแดงคล้ายกันกับเรือนจำเมาส์วิลล์ในยุคล่าอาณานิคมเจ้าของบ้านมีแรงงานทาสผิวดำเป็นจำนวนมากและหนึ่งในนั้นคือหญิงสาวที่มีชื่อว่าโคอี โคอีเป็นทาสสาวที่มีนิสัยสอดรู้สอดเห็นครับโดยเฉพาะกับเรื่องของเจ้านายส่วนเจ้าของบ้านหลังนี้เองก็มีชื่อเสียงในด้านการทรมานทาสเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจนมาวันหนึ่งโคอีเองถูกจับได้ครับว่าแอบฟังความลับบางอย่างของเจ้านายเธอจึงถูกลงโทษด้วยการตัดใบหูออกทั้งสองข้างสร้างความเจ็บปวดและความคับแค้นใจให้กับตัวของเธอเองเป็นอย่างมากสุดท้ายเธอจึงคิดที่จะเอาคืนด้วยการใส่ยาพิษไว้ในขนมเค้กหวังเพียงเพื่อให้คนในครอบครัวเจ้าของบ้านนั้นล้มป่วย แต่ด้วยปริมาณของตัวยาที่มีมากเกินไปจึงทำให้ภรรยาและลูกสาวอีก2คนของผู้เป็นนายเสียชีวิตลงในทันที หลังจากนั้นโคอี้จึงพยายามหนีแต่ก็ไปไม่รอดครับเธอถูกจับตัวและถูกลงโทษด้วยการแขวนคอแต่บางกระแสก็ว่ากันว่าโคอี้ฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงไปในแม่น้ำมิสซิสซิปปีครับ เรื่องราวอาถรรพ์จากความแค้นของดวงวิญญาณโคอี้นั้นถูกเล่ากันปากต่อปากผ่านเจ้าของใหม่หลายครอบครัวที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยโดยว่ากันว่าทุกครอบครัวมักจะพบเจอเข้ากับดวงวิญญาณของทาสสาวรายนี้ในลักษณะที่มีผ้าโพกหัวเพื่อปิดบังใบหูของเธอที่ถูกตัดขาดไปทั้งสองข้างและยังได้ยินเสียงลากโซ่ตรวนของทาสในช่วงเวลากลางดึกหรือแม้แต่เห็นผู้หญิงชุดขาวเดินผ่านทะลุประตูรวมถึงกำแพงในมุมต่างๆของตัวบ้านอีกด้วยครับ ปัจจุบันบ้านหลังนี้ถูกบูรณะขึ้นใหม่ให้กลายเป็นโรงแรมแต่ก็ยังมีแขกที่เข้าพักหลายคนยืนยันตรงกันว่าได้พบเข้ากับเหตุการณ์ประหลาดหลายต่อหลายครั้งในขณะที่พวกเขาเข้าพักอยู่ภายในโรงแรมแห่งนี้ Lincoln Theater อิลลินอยส์โรงละครสุดเฮี้ยนที่รัฐอิลลินอยส์สถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งานในรูปแบบของโรงละครเวทีโดยเฉพาะครับ มันถูกเปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 6 ตุลาคม ปีคศ 1921 ในอดีตโรงละครแห่งนี้มีโอกาสได้ต้อนรับบุคคลที่มีชื่อเสียง รวมถึงดาราดังมากมาย เพียงแต่มันถูกสร้างขึ้นทับซากของอาคารที่พักเก่า ที่เคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรมไฟไหม้จนมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทำให้หลังจากนั้นไม่นานมีผู้พบเห็นดวงวิญญาณรวมถึงเหตุการณ์เหนือธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าชมที่ไม่ได้รับเชิญ เพื่อนๆลองนึกภาพตามครับว่า ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เข้าไปดูหนังในรอบ midnight โดยที่รอบข้างไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยเลย แล้วอยู่ๆกลับมีร่างโปร่งใสของใครก็ไม่รู้มานั่งอยู่ข้างๆ มันก็คงจะขนลุกไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยอดีตไล่มาจนถึงปัจจุบันกันเลยทีเดียว นอกจากดวงวิญญาณของผู้ชมที่ไม่ได้รับเชิญแล้ว พนักงานรักษาความปลอดภัยรวมถึงทีมงานละครเวทีที่ต้องทำงานในช่วงเวลากลางคืน มักพบเจอเข้ากับเหตุการณ์ประหลาดที่เรียกว่า poltergeist หรือก็คือปรากฏการณ์สิ่งของที่อยู่ภายในโรงละครแห่งนี้ มักจะขยับและเคลื่อนย้ายตัวเองได้ โดยที่ไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นครับ ส่วนพื้นที่บริเวณด้านนอกของโรงละคร ก็มักมีผู้พบเห็นการปรากฏตัวขึ้นของดวงวิญญาณคู่รักชายหญิง เดินจูงมือกันและสลายหายไปในอากาศอยู่บ่อยครั้ง มันเลยกลายเป็นสาเหตุให้ทีมนักล่าผี นิยมที่จะเข้าไปพิสูจน์ความสยองขวัญของ Lincoln Theater มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน Bell Witch Cave Tennessee ถ้ำแม่มดแห่งรัฐเทนเนสซี ที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่ถูกยกย่องให้เป็นตำนานสยองขวัญของสหรัฐอเมริกาครับ ถึงขั้นถูกจับไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Blair Witch Project จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และในบริเวณถ้ำแห่งนี้นี่เองที่จอห์นเบลและครอบครัวถูกจับมาทรมานจนเสียชีวิต ด้วยฝีมือของเคทแบทหรือเบลวิชอดีตเพื่อนบ้านของพวกเขานั่นเอง จุดเริ่มต้นเกิดจากความแค้นส่วนตัวของเคทหลังจากที่ถูกครอบครัวเบลโกงที่ดินไปครับ ซึ่งก่อนตายเธอเองได้สาปแช่งครอบครัวเบลไว้ว่า เธอจะตามจองล้างจองผลาญครอบครัวนี้ไปจนกว่าจะไม่เหลือคนสืบสกุล และมันก็เป็นไปอย่างที่เธอว่าไว้จริงๆ เพราะคนในครอบครัวเบลต้องพบเจอเข้ากับเคราะห์กรรมสารพัดถึงขนาดที่แม้แต่บ้านเองยังถูกทิ้งร้างข้าวของกระจุยกระจายไม่เหลือสภาพเดิม บางคนถึงขั้นมีอาการคล้ายกับถูกเข็มนับพันทิ่มแทงทุกส่วนของร่างกายจนเสียชีวิต และสุดท้ายคนในครอบครัวนี้ก็ทยอยตายลงด้วยความทรมาน จนไม่เหลือแม้แต่คนเดียวครับ ทุกวันนี้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเชื่อว่าวิญญาณของเบลวิชยังวนเวียนอยู่และไม่ได้ไปไหน โดยเฉพาะในถ้ำเก็บสมบัติของครอบครัวเบลที่มักจะมีเสียงหัวเราะอย่างสะใจ และเสียงโหยหวนจากความทรมานแว่วออกมาอยู่เป็นระยะ บางก็ว่าทางเดินภายในถ้ำแห่งนี้สามารถเชื่อมต่อไปยังโลกของภูตผีวิญญาณได้อีกด้วยครับ Waverly Hills Sanatorium สถานพยาบาลสยองแห่งรัฐเคนทักกี้ ขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่มีไว้สำหรับรักษาผู้ป่วยแล้วล่ะก็ คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวลี้ลับชวนสยองขวัญที่เกิดขึ้นภายในสถานที่แห่งนั้น และสถานพยาบาลแห่งนี้เองก็เช่นเดียวกันครับ โดยมันถูกเปิดใช้งานขึ้นในปีคศ 1910 เพื่อใช้บำบัดและรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อวัณโรคโดยเฉพาะ ตัวอาคารเดิมมีความสูง 2 ชั้นครับ สามารถรองรับผู้ป่วยได้ 40-50 เตียง เพียงแต่หลังจากที่เชื้อวัณโรคได้แพร่กระจายครอบคลุมไปทั่วทั้งรัฐเคนตักกี้ ยอดผู้ป่วยรวมก็เพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าจนน่าใจหาย จึงได้มีการสร้างอาคารหลังใหม่เพิ่มขึ้น ตัวอาคารหลังใหม่มีความสูง 5 ชั้น แบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ แผนกผู้ป่วยผิวขาว แผนกผู้ป่วยผิวสี และแผนกผู้ป่วยเด็ก แม้สถานพยาบาล Beverly Hills จะขึ้นชื่อว่าทันสมัยที่สุดในยุคนั้น แต่การรักษาอาการของผู้ป่วยวัณโรคยังถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับวงการแพทย์ จนทำให้หลายต่อหลายครั้ง การรักษากลับกลายเป็นการทรมานผู้ป่วย ยกตัวอย่างเช่น การเลาะกระดูกซี่โครงของผู้ป่วยออก เพราะแพทย์เชื่อว่ามันจะช่วยให้เชื้อร้ายกระจายเข้าสู่ร่างกายของคนไข้ได้น้อยลง หรือบางครั้งก็มีการตัดเอาปอดที่ติดเชื้อออกจากตัวของคนไข้ แล้วแทนที่เข้าไปด้วยลูกโป่ง แบบที่เราเอามาเป่าเล่นกันตอนเด็กๆนะครับ เพียงแต่เลือกใช้วัสดุที่ดูจะเป็นอันตรายต่อร่างกายน้อยที่สุด และกับอีกหลากหลายวิธีที่สุดแสนจะพิสดารทำให้ยอดผู้เสียชีวิตของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาภายในซานาโทเรียมพุ่งสูงทะลุ 6,000 คน จนมาถึงในช่วงปีคศ 1961 วงการแพทย์มีการค้นพบยาปฏิชีวนะที่ชื่อสเตรปโตไมซิน เรื่องราวร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นที่ซานาโทเรียมจึงค่อยๆยุติลงครับ เกตติสเบิร์ก เพนซิลเวเนีย สมรภูมิสุดคลั่งรัฐเพนซิลเวเนีย ในช่วงปีคศ 1861 ถึง 1864 เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นภายในสหรัฐอเมริกา หรือ Civil War ครับ จากชนวนเหตุเรื่องของการเลิกทาส ประชาชนที่อาศัยอยู่ในรัฐทางตอนเหนือของประเทศ มีความเห็นตรงกันในเรื่องของสิทธิมนุษยชน จึงเสนอให้ยกเลิกแรงงานทาส ในขณะที่อีก 7 รัฐทางตอนใต้นั้นไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงมีการประกาศแยกตัวออกจากประเทศ ก่อนที่จะรวบรวมรัฐที่ไม่เห็นด้วยเพิ่มเติมได้หลังจากนั้นอีก 3 รัฐ ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นจึงมีคำสั่งให้กองทัพเข้าปราบปรามและรวบรวมแผ่นดินอเมริกาให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่ง ที่นี่เองคือจุดประทะที่นองเลือดที่สุดของสงครามกลางเมืองในครั้งนั้น และหลังจากสงครามสิ้นสุดลงพบว่ามียอดผู้เสียชีวิตสูงถึง 10,000 คน ในขณะที่ยอดของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นก็มากถึง 30,000 คนเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะในจุดที่เรียกว่า Devil Den หรือถ้ำปีศาจที่มีลักษณะพื้นที่เป็นป่าหิน ถือเป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดของสมรภูมิแห่งนี้ ในปัจจุบันผู้คนยังได้ยินเสียงฝีเท้าของทหารที่กำลังเดินลาดตระเวน รวมถึงเสียงปืนและเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนของดวงวิญญาณทหารที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากคมกระสุนและแรงระเบิดที่เกิดขึ้นในสงครามครั้งนั้นครับ Winchester House คฤหาสน์วินเชสเตอร์ แคลิฟอร์เนีย สถานที่สุดสะพรึงแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองซานโฮเซมลรัฐแคลิฟอร์เนีย มันถูกวิลเลียมวินเชสเตอร์ เจ้าของบริษัทวินเชสเตอร์ไรเฟิลผู้ผลิตปืนชื่อดังซื้อเอาไว้ในปีคศ 1884 แต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆของคฤหาสน์หลังนี้ มันเกิดขึ้นหลังจากที่ซาร่าวินเชสเตอร์ผู้เป็นภรรยา ได้ว่าจ้างคนงานมาเพื่อต่อเติมคฤหาสน์หลังนี้อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าดูจากภายนอกสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ต่างอะไรกันกับบ้านของคนรวยทั่วไปครับ เพียงแต่ภายในของตัวบ้านนั้นมีการตกแต่งที่แปลกประหลาด ยกตัวอย่างเช่น ประตูที่เปิดออกแล้วเจอผนัง บันไดที่ไม่มีวันสร้างเสร็จ หรือแม้แต่หน้าต่างบางบานที่ถูกปิดตายโดยไร้สาเหตุ และสุดท้ายกับทางเดินที่สลับซับซ้อนจนเหมือนกันกับเขาวงกต ซึ่งตัวของซาร่าเองได้เล่าถึงเหตุผลก่อนที่ตัวเธอเองจะเสียชีวิตลงเอาไว้ว่า เธอและลูกมองเห็นดวงวิญญาณของผู้คนที่ต้องเสียชีวิตจากอาวุธปืนที่ถูกผลิตขึ้นโดยบริษัทของสามีเธอ ตามมาหลอกหลอนตัวเธอกับลูกนับร้อยตน ซาร่าจึงตัดสินใจจ้างคนงานมาต่อเติมตัวบ้าน เพื่อใช้เป็นเส้นทางหลบหนีให้กับตัวเธอเองและลูก อีกทั้งยังเป็นการหลอกล่อให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น วนเวียนอยู่ภายในตัวของคฤหาสน์ที่มีห้องมากกว่า 160 ห้อง จนไม่สามารถตามหาตัวเธอกับลูก หรือแม้แต่ออกไปทำร้ายผู้คนที่อยู่ภายนอกได้ครับ เรื่องราวลึกลับของคฤหาสน์แห่งนี้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อ Winchester หรือคฤหาสน์ขังผีในปี 2018 ซึ่งตัวผมเองก็กำลังจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับคฤหาสน์วินเชสเตอร์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในเร็วนี้ด้วยครับ The Witch House บ้านแม่มดแห่งซาเลมที่แมสซาชูเซตส์ถึงจะขึ้นชื่อว่าบ้านแม่มด แต่จริงๆ แล้วบ้านหลังนี้ถูกใช้เพื่อการพิพากษาคดีความที่เกี่ยวข้องกับการล่าแม่มดในปีคศ 1692 ครับ โดยฝีมือของผู้พิพากษาจอมอำมหิตอย่างโจนาธานคอวิน เหตุเกิดจากวันหนึ่งเด็กผู้หญิงภายในหมู่บ้านมีอาการชักกระตุกพูดไม่ได้ศัพท์ จนทำให้บาทหลวงของหมู่บ้านณเวลานั้นบอกกับชาวบ้านว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กนั้นเป็นฝีมือของแม่มดครับ และหลังจากนั้นไม่นานชาวบ้านจึงรวมตัวกันออกล่าหญิงต้องสงสัย รวมถึงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบรรดาผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด จริงๆ แล้วเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากความกลัวของผู้คนในยุคนั้น ประกอบกับการที่เรื่องราวเหล่านี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อการใส่ร้ายป้ายสีฝ่ายตรงข้ามของคนบางกลุ่ม จนทำให้มันขยายวงกว้างออกไป และกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าหดหู่ในเวลาต่อมาครับ ปัจจุบันบ้านหลังนี้ถูกเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมือง ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของแม่มดได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เรื่องราวของบ้านแม่มดแห่งซาเลมแบบละเอียด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอที่เคยทำเอาไว้เมื่อปีก่อนไว้ตรงใต้ description ก็แล้วกันนะครับ Amityville บ้านฆาตกรรมสยองแห่งลองไอแลนด์ นิวยอร์ก Amityville เป็นบ้านทรงดัตช์โคโลเนียนที่ดูเหมือนกันกับโรงนาทรงสูงครับ มันมีหน้าต่างสองบานที่มองดูคล้ายดวงตาขนาดใหญ่ ชื่อเสียงของบ้านหลังนี้โด่งดังถึงขั้นถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ รวมถึงเขียนเป็นนวนิยายอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่จุดเริ่มต้นของความสยดสยองนั้นเกิดขึ้นในปีคศ 1974 เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมภายในบ้านหลังนี้ และหลังจากที่ไปถึงที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบร่างของโดนัลด์และหลุยส์เดอฟิโอสองสามีภรรยาที่ถูกยิงเข้าที่กลางหลัง ในขณะที่ภายในห้องนอนที่อยู่ใกล้เคียงกัน ก็พบเข้ากับร่างของจอห์นและมาร์คเดอฟิโอนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพที่ไม่แตกต่างกัน ส่วนในบริเวณห้องนอนชั้นล่างนั้น ก็พบเข้ากับร่างที่ไร้วิญญาณของอลิสันและดอนเดอฟิโอทั้ง 6 ศพนี้เกิดขึ้นจากฝีมือของรอนนี่เดอฟิโอลูกชายคนโตของบ้าน ที่เป็นผู้ลงมือลั่นไกสังหารคนในครอบครัวของเขาเองครับ โดยรอนนี่ให้การว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบพร้อมทั้งเห็นเงาดำหยิบปืนมาใส่ไว้ภายในมือของเขา รอนนี่พูดต่อไปอีกว่า เขาได้ยินเสียงของใครบางคนกำลังพูดกรอกหูของเขา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นเลย และตัวของเขาเองก็จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ได้ เพราะภายในหัวของเขานั้นมีแต่เสียงที่ดังอึกกระทึกเต็มไปหมดครับ กาลเวลาผ่านไปก็มีอีกหลายต่อหลายครอบครัวผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาพักอาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้ ซึ่งทุกครอบครัวต่างพบเจอเข้ากับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันก็คือ เสียงรื้อค้นข้าวของตามห้องต่างๆ เมือกสีเขียวที่ไหลเยิ้มออกมาจากรูกุญแจ กลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยคลุ้งภายในตัวบ้าน หรือแม้แต่คราบของเหลวสีดำที่เปรอะเปื้อนไปทั่วบริเวณพื้นของห้องน้ำครับ และบ้านหลังนี้เองครับที่เอ็ดเวิร์ดและลอเรนวอร์เรนสองสามีภรรยานักปีศาจวิทยาที่มีตัวตนอยู่จริง เคยเดินทางมาเพื่อพิสูจน์เรื่องราวลี้ลับภายในบ้านหลังนี้ ซึ่งคุณผู้ชมคงจะคุ้นตากับบรรยากาศของบ้านกันมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Conjuring นั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลสำหรับสถานที่สุดสยองที่ทาง Mysterious Channel ช่องแห่งความลึกลับ พยายามรวบรวมข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้กับคุณผู้ชม ได้รับชมและรับฟังกันในคลิปนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วยังมีอีกหลายสถานที่ครับ เพียงแต่ผมขอยกยอดไว้ในโอกาสถัดไป แต่สำหรับเพื่อนๆ หรือคุณผู้ชมท่านใด อยากให้ผมไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องไหน สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ผมสัญญาว่าจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมเองคงต้องขอตัวลาไปก่อน หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบพระคุณและสวัสดีครับ